สวัสดีศิลา ศิลาเอ้ย
อืม
ครับครับเป็นยังนะครับเป็นยังครับ
เออสุภาพอ่ะ
ครับครับ
เป็นมาเขาอ่ะ
มื้อนี้ว่างบ่
เออ
ว่าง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  เออมากินข้าวกับเดบ่เนี่ยเออว่าตลอดต้องการยังไงล่ะต้องการยังก็อ้ายล่ะ
เออ
มามานี่มานี่เอ้ยว่างก็พอดีละพอดีละเออจิมาอยู่น้ำนี่ล่ะมามาหาข่อยเพล่ะมามาพี่มาพี่มามากับพี่เฮาบ่มีคนดอกแหว
ใต้โอกาสเลยบอกศิลา
ลาข่อยเลย
ลูกมุ่งมามุ่งหน้ามาวัดโพชัย กราบหลวงปู่ไว้ มาด้วยใจศรัทธา ขอความโชคดี บารมีพ่อใหญ่โสภา รูปปั้นสง่าหน้าศาลาดูหน้าเกรงขามศิลป์อีสานโบราณนิทานสินใส ชื่อก้องไกล ดังไปทั่วทุกเขตคาม สาวัตถีเมืองหมอแคนแดนสาวงาม บ้านหมอลำดังวงระเบียบวาทศิลป์ บุญพระเวทชาวสาวัตถี จัดทุกทุกปีประเพณีของท้องถิ่น ที่วัดโพชัยคุ้มข้าวใหญ่กองทั่วแผ่นดิน น้ำตาแทบรินเมื่อได้ยินเทศแห่มัดสี ขอเชิญชวนพี่น้องทั่วท้องไทย มาวัดโพชัยศูนย์รวมใจชาวสาวัตถี หมอลำโสภาสร้างเป็นอนุสาวรีย์ตำนานคนดีพี่บุญไม่ให้สูญหาย บุญพระเวทชาวสาวัตถี จัดทุกทุกปีประเพณีของท้องถิ่น ที่วัดโพชัยคุ้มข้าวใหญ่กองเต็มพื้นดิน น้ำตาแทบรินเมื่อได้ยินเทศและมัดสี ขอเชิญชวนพี่น้องทั่วท้องไทย มาวัดโพชัยศูนย์รวมใจชาวสาวัตถี หมอลำโสภาสร้างเป็นอนุสาวรีย์ตำนานคนดีนักสู้ผู้ไม่กลัวใคร ท่านท่านใดเมื่อคักเขาก็แต่งแล้ว
เอ
แต่งแล้ว
้
โอ้
ย
เออ
วัดโพธิ์ชัยสาวัตถีตน
วัดโพชัยสาวัตถี
เมืองขอนแก่น
เออ
เมืองขอนแก่นเฮา
มีเรื่อง
อืม
มีเรื่องสินไส้
ความเป็นมาความเป็นมาแต่งเพลงนี่อาจารย์มาจังไดเพลงนี่
แต่มันเป็นมันมันมันเป็นเรื่องเล่าวของบ้านบ้านสาวัตถีนะเคยไปอยู่นะ
อืม
เคยไปเคยไปบ้านสาวัตถีบ้านสาวัตถีนี่ก็
ครับ เคยไปเคยไปซื่อๆเป็นบ่
ไปซื่อๆบ่บ่บ่บ้านสาวัตถีมันก็สิมีวัดโพชัยวัดหลวงพ่อใบหลวงพ่อใบกับเป็นอาจารย์ของพ่อเหย้านี่ละ
ไปซื่อๆบ่ได้อยู่ อืม โอ
แต่เรามรณ
อืม
้
ภาพแล้ว
อืมไปไป
เราเคยไปไหว้
ไป
ก็สิมีพ่อใหญ่โสภาพ่อใหญ่โสภาแต่ก่อนเขาเอิ้นหมอลำโสภาเป็นนักสู้นะเขาเอิ้นสมัยก่อนเขาเอิ้น
ตะกี้
อืม
เขาเอิ้นผีบุญ
อืม
ครับ
ก็สิมีอนุสาวรีย์เราอยู่ในวัดนี่แหละ
โอ้
อืม
ครับ
เออแล้วก็ยิ่งใหญ่เรื่องศิลปินก็ ระเบียบวัฒนศิลป์นั่นเด้เออ
แมนครับ
อืม
เออ
ขันเขต
สาวัตถี
บ้านสวัสดีเขตบ้านทุ่มหรือว่าเมืองขอนแก่นก็หนึ่งในหมอลำที่โด่งดังที่สุดก็ระเบียบ
แม่น
ระเบียบ
เออ
วาทศิลป์
วาทศิลป์
บุญบุญพระเวทเขาเจ้านี่ก็จัดยิ่งใหญ่ทุกทุกปีเลยนะแต่อยู่ในเพลงก็มีก็ก็เขียนก็ก็ท่านท่านท่องได้คักดอก
นะครับผม โอ้ ครับผม
อืม
นำมาถ่ายทอดสู่พี่สู่น้องฟัง
แนวถ่ายทอดเออ
ว่าว่า
ถ้าเป็นพี่น้องเขตอำเภอขอนแก่นเขตอำเภอบ้านเขตบ้านทุ่มเนาะ
แม่นก็สิรู้จักภาษาวัตถีดี
อ่า บ้านสวัสดีบ้านม่วงก็ต้องหูจักหมด
เขาว่า
เออ
อืม
ว่าเป็นเพลงประวัติของสาวัตถี
สิมสิมโบราณบ่
ครับสิมโบราณก็อยู่หันบ่
แม่นบ่ แม่นสิมอีสานโบราณนิทานสินไสพ่อใหญ่พ่อพ่อเหย้าสิรู้จักดีพ่อเหย้าสิรู้จักดีสินไส
อืม
สินไซ
ครับหมอลำ
สิม
ใช่
สินไส้
อีสานแม่น
มาทหารติพอ
พอ พอไป
แม่นมาจากหันล่ะ
พอไปลำนี้หันสุปี
อืม
อืม
พระอาจารย์นั่นยังอยู่แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นเสียแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
ครับ
ตะเกียบไปโอ้ยประจำตัว
อันนี้ดังนี่เป็น
อืม
Amazing ของขอนแก่นเลยเด้สิมอีสานน่ะ
อืม
สิมอีสานเฮาเนี่ย
สินอีสานมีภาพ
แม่น สิมอีสาน
ประกอบในเรื่องสินไซหมดอยู่หัน
อยู่บ้านสวัสดีเฮานี่ล่ะติ
เออ บ้านสวัสดีนี่ล่ะ
เออยักษ์กลุ่มพอกกลุ่มปั้นสินไซน้ำเอาอา
โอ้นั่นตัว
อืม
โอ้ยงูสอกงูส่วงอ่าปวดมีหมด
อืม
ครับ
เลี้ยงสินไซ
ครับ
อืม
หลวงหลวงปู่ไว้นี่เราก็สิเป็นเกจิอาจารย์ที่คุณเด้ออกเรียนออกหยังคุณเด้
อืม อืม อืม
แต่ก่อนเราก็อยู่บ้านงิ้วบ้านสาวัตถีอยู่ข้างในหัวทงเราก็มาสาวัตถีอีกเด้
อืม
ครับ
นั่นหลวงปู่ไว้เราสิอยู่เราไปสร้างไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาจังซี่นะเราก็หนีไป
ครับครับ เออ
แล้วมรณภาพแล้วล่ะแต่ว่า
ครับ
คุณงามความดีเราก็มีอยู่คือเก่าคนก็นับถือคือเก่าน่ะ
ครับผมโอ้
อ่า
เอาสวัสดีครับพ่อหวยสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อโอ้
มาสวัสดี
ท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับวันนี้พอซุปเปอร์ยาวพอลูกๆเด้อ
โยศักดิ์ใจดีครับ
ไม่กระเนิบครับผม
อาจารย์ชัยศิลป์เงาทุงคำให้พ่อพี่พ่อน้องในรายการ
อ่ะ มุมเมามวน
มอนนะครับผม
กำลัง กำลังเจรจาเรื่องวัดบ้านสาวัตถี
ครับผม มวนจะว่าลืมสวัสดีพี่น้องกลับมาไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
พ่อใช่ อืม สาวัตถีนี่เป็นซึ่งเมืองเมืองหนึ่ง
อืม
ครับเมืองเมืองสวัสดีบอก
เมืองเมืองสาวัตถีนี่อืม เออแยกมาจากประเทศอินเดียพุ่นเด้
โอ้
อืม
อินเดียมีกรุงสาวัตถีนี่เนี่ย
อืม
ครับ
กรุงสาวัตถีกรุงราชคฤห์นี่
อื
อืม
เป็นของพระพุทธเจ้าบ่เด้
ม
ครับ
ครับผม
ฉะนั้นสมัยพระพุทธเจ้าบ้านสาวัตถีนี่เป็นบ้านที่เก่าแก่ที่สุด
ครับ
จึงสามารถเอาสาวัตถีมาใส่
โอ
เมืองสาวัตถีนี่เมืองสาวัตถีเมืองกุลราชคฤห์เมืองนาลันทายังของพระสารอินเดียมาเด้
้ โอ
อืม
แต่ก่อนพี่นะโจพี่เป็นคนส่งของทั่วภาคอีสานเนี่ย
้ ครับ
เป็นคนขับรถส่งของเนี่ย
อ่า
อืม
พี่ไปเห็นทุกทั่วภาคอีสานเลยทุกอำเภอทุกตำบลพุ่นล่ะ
ครับ
แต่พี่บ่เคยเห็นบ้านที่ชื่อบ้านสาวัตถีจักเทื่อ
บ่มี
บ้านบ่มีบ้านบ้านอื่นเห็นได้ซ้ำกันหมดคำไม่หัวทงก็มี
บ้านอื่นซ้ำกันเบิด
บ้านหนองวอก
ซ้ำกันหมด
บ้านดอนหัน
หนองแวง
เออ
บ้านหนองแวงนี่แหละเออ
มีหมด
บ้านฝาง
บ้านม่วงแห่งหลายน้อง
เออ บ้านม่วง
บ้านม่วง
แวงหลายเออ
บ้านหนองแวงแห้ง
เอ
แต่สาวัตถีบ่ทันเคยเห็นจักเทื่อ
ลายหนองแวง
อแม่นแต่สาวัตถีนี่บ่บ่ทันเห็นบ่
สาวัตถี บ่ทันมีจักเทื่อ บ่ทันปรากฏจักเทื่อ
โยซักกับบ่เห็น
เพราะว่าเมือง
เออ
อาจารย์ไม่เคยเห็นบ่
บ่ครับบ่ครับ
เออนั่น
เออมีสาวัตถีเดียว
แน่
แม่น
มันเป็นเมืองสินไส้
หรือว่าทางอื่นมีสาวัตถีก็ลองคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ
เออครับเออ
เมืองสินไส้
โอ้เป็นเมืองสินไส้
เมืองสินไส้เรื่องสินไส้มาตะกอนผู้เด้
ครับ
สินไส้
สังสิไส้
สังสินไส้อ่าสัง
ลำสินไส้สินไส้น้ำเอาอานี่ล่ะติ
สังทองนี่เป็นหอย
เออ
อืม
อืม
เด้
ครับผม
สีหัวนี่เป็นพิไส้หมูเป็นเป็นสร้าง
สร้าง
โอ้
มีตัวคนจะว่าเป็นสร้าง
เออ
คล้ายกับพระพิฆเนศเขาเนี่ย
ครับ
ที่อันเนี้ย
เออเออนั่นแหละ สร้าง
อืม
สินไส้นี่เกิดมามีสอนมาติดตัวมาเลย สอนสินไส้นี่
สอนธนูเนี่ย
เอสนู
เออ
โอ้คำว่าสอนเซ่มาจากอันนี้ตัว
ก็ มานี่แหละ
โอ้สอนสินไส้มาจากนี่ติ
สอนสินไส้ มามีสอนเกิดมาพร้อมนี้
อื
อืม
มก็เลยว่าสอนสินไส้
นั่นล่ะนั่นล่ะเพราะว่าย่ำขอดมันสิบ่ยากปวดบ่ว่าสอนสินไส้
อุ้ยบ่มีผู้ขึ้นพ่อเนี่ยพ่อ มีแต่เจ้าผู้เดียวได้ขึ้นพ่อ
ว่าเทวดามาว่างให้
เออกับวางสั่นเนาะ
มันมันคนทำกันดอก
เออ
พอเกิดแล้วปั๊บเอ่อเครื่องวัวนี่ก็เลยลอยมาจากอากาศเลย
โอ้บ่บ่
นี่ไม่เคยเลยมันมาออกมาจากงั้น
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นออกมาจากอุทธร
บ่ทอนตรงแม่ดอก
อืม
มีเกิดมาปั๊บมีสิ่งนี้เกิดมาพร้อมสิน
โอ
อ่า
ะ คนนี้เขาแก่พอเลยเบารัดไว้นะ
้ โอ้
วันนี้อันอัน
เบา
มันมันมันเป็นสอนสินชัยหรือสอนสินไส้ป่ะ
สินไส้ละ
สินไซ
สินไส้แ
ไส้
มันมัน
สดงว่าแสดงว่ามู่โจอ่ะไอ้นักร้องสอนสินชัยอ่ะ
ครับ
เออเนี่ยนะ
อันนี้
แสดงว่าเขามาเขามาเปลี่ยนคำสื่อเนี่ยว่า
มันเป็นคำสมัยใหม่
คำสมัยใหม่จริงๆ
คำสมัยใหม่
สินไส้
มันต้องสอนสินไส้
เออ ขันคำเดิมแท้ๆต้องสอนสินไส้หรือลำสินไส้นะ
ตัวซ้อ ตัวซ้อซ้อซ้อโซ่ครับกันเลย
ไส้ไม่ให้อากาศหมดเลยไม่ไม่มาไล่หมดเลยไม่มาไล่
อ่า สะสะ สระไอสระไอ
ครับ
สระไอไส้แม่นบ่พอ
สระไอสระไอไส้
ไม่มาไล่
สระไอซ้อโซ่แล้วล้อเรียกกำ
อ่าครับแต่
อืม
ไส้
ว่าอันของของอ่ากระท่อมทำใจนี่คือสอนสินชัย
อันนั้นโชค
ช่อช่างไม่ให้อากาศยอยักษ์
ชัยชนะชัยชนะ
อันอันนั้นโชคใช่เขา
ครับ
อ่าชัยชนะโชคชัย
โชคใช่นั่น
นี่อันนี้ไส้ไส้ปลาเนี่ย
อันนี้สินไส้สินไส้
ไส้ไส้
อันนี้ใช่
สินไส้นี่คือมันเป็นเสื้อมาจากอันนั้นของของโบราณ
ปลาไปเนี่ย
ครับ
อืม
สอนสินไส้
เอาเอาเอาสิเว้าเต้นเรื่องบ้านสาวัตถีติคือจังได๋เดี๋ยวนี้
คือ เอาวัดดีเพิ่นเลยเนี่ย
เอาเลี้ยงเอาเลี้ยงสินไส้เอาเลี้ยงความเป็นมาของสินไส้สีโหสังทอง
สีโห
อ๋อ บัดนี้ผมถามพ่อได้ปะเนี่ย
ยังทำทำยัง
ฮะ สอนศิลป์
สิหลอดได้บัด โอ้ยมันคนละแนว โอ้ย รอดใส่ปลาตัวนั้น
โอ้
โอ้ยใส่ใส่ตามเราใส่ตาม
เอาไฟดิเอาไฟกับรอบคู่กันดิ
โอ้ย ไปเลยเด้อบัดที่รอดใส่ปลา ว่าว่าโอ
ตก้ไก่นาปันกุล่าครับรุ่นละพี่น้องไปดิ
ย นั่นแล้ว รอบรอบใส่ปลามาถึง
เออ นะครับพี่น้องนี่คืออ่าเอิ้นว่า signature ของบ้านสวัสดี
ครับ
นะครับสิมอีสาน
อืม
นะครับแล้วก็หมอลำระเบียบวัฒนศิลป์แล้วก็อนุสาวรีย์ของ
เสา
พญาโสภา
อ่า หมอลำโสภา
หมอลำโสภาพลเยี่ยม
หรือว่าอ่ายังก็ผี
หมอลำโสภาพลเยี่ยม
บ่บ่อีกฉายาหนึ่งไหมผีบุญ
ปีบุญ
อ่านะครับผมอาจารย์โสภาพลเยี่ยมหรือว่าหมอลำโสภาพลเยี่ยมนะครับเป็นนักต่อสู้อ่าได้ฉายาว่าผีบุญ
ครับ ครับ
มีอนุสาวรีย์อยู่วัดโพชัย
ครับ
นะครับพี่น้องมาเที่ยวมาชมได้เด้อบ้านสวัสดีมาชมสิมอีสานครับผมพี่น้อง
ครับ อาจารย์ครับ
อันนี้
อธิบายครับมาสิมเนี่ยพี่น้องน้องๆลูกๆหลานรุ่นใหม่เขาเขาเขาอยากว่าสิม
โอ้คุณรู้ไหมบ่จากว่าสิม
ซิม
แม่นครับ
โอ
สิม้นี่ก็คือมันเป็นภาษาโบราณนะครับพี่น้องคันภาษาใหม่ก็สิแม่นโบสถ์
เออ
อืม
นะครับเป็นโบสถ์อ่าโบสถ์ที่เพิ่นสร้างอ่าโบสถ์นี่แหละครับผม
ครับ
อ่าเป็นอารามเป็นโบสถ์นี่ละ
เก่าแก่ที่สุดของภาคอีสาน
อืม
นะครับคำว่าสิมนี่คือเป็นภาษาเก่าภาษาโบราณนะครับเป็นโบราณที่เอิ้นว่าสิม
อืม อืม
ไปลงสิม
หรือโบสถ์นั่นเอง
เออ
อ่าหรือหรือโบสถ์นั่นเองครับคันภาษาสมัยใหม่ก็สิว่าไปลงอุโบสถคันภาษาพระคันภาษาตะกี้เอิ้นว่าไปลงสิม
อ่าอ่า อืม ครับ
นะครับสิมกับโบสถ์อันเดียวกันครับผมพี่น้อง
อืมครับให้เข้าใจตามนี้เนาะ
เออ
ครับผม
คนรุ่นใหม่
เออต่อ
ลูกลูกหลาน
อ่า
นั่นล่ะ ไอ้นี่นั่น มักแม่ห้าง แต่ว่าบ่กล้าเว้าเขาจักเตี่ย
มักสาวแม่ห้าง
อืม
สาวแม่ห้าง
อืม
โอ้บ่กล้าเว้า
แม่ไม้ลูกติด
อืม
เป็นจังไดมา
มัน
เออ
เป็นตะเป็นตะลุตนแต่
สวยงาม สวยงาม
อืม
มักบ่กล้าเว้ามันก็
บ่กล้าเว้า
เศร้าอยู่ผู้เดียวแล้วเนาะ
เฮียนเฮียนกันใกล้ๆกันเอื้อนใส่กันสามารถห้องหากันในห้องใกล้กัน
โอ้
อืม
ยป่านนั้นยังบ่กล้าอยู่
สวัสดีศิลา
อืม
ศิลาเอ้ย
อืม
ครับครับเป็นไงนะครับเป็นยังไง
เออสุภาพอ่ะ
ไปฟังครับครับ
เป็นมาเขาอ่ะ
มื้อนี้ว่างบ่
เออ
ว่าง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  เออมากินข้าวกับได้บ่เนี่ยเอ
เออ
อว่าตลอดต้องการยังไงล่ะต้องการยังก็อ้ายล่ะ
เออ
มามานี่มานี่เอ้ยว่างก็พอดีละพอดีละเออจะมาอยู่น้ำนี่ล่ะมามาหาข่อยเพลละมามาพี่มาพี่มามากับพี่เฮามันมีคนดอกแหว
เออได้โอกาสเลยบักศิลา
เออเดี๋ยวจะลาข่อยเลย เอาก็มาเฝ้ามาเลยเดี๋ยว
อืม
เออบักศิลา
เออ
มาคูรี่คูจอ
เออ
เออ ก็มีอย่างนี้แหละก็มาเอิ้นอายมาอย่างน้อเนาะ
อืม
เออเออมื้อนี้ว่างอยู่ตัวเนาะเออว่างเออว่างว่างหลายล่ะเฉพาะเฉพาะน้องอายเห็นว่างเสมอว่าง
เออ
มือ
เสมอเออ
ขนาดว่ากล้าเว้าเด้เนี่ย
ว่างเสมอ เออไปแม่งก็ได้ได้มันเมื่อได้มาสนแล้วละ
เออ
ขนาดว่า
เออ
อันคือยังสีดอกอัน
กล้าเว้า
อายเอ้ยไอ้เชล่าก็ได้เนาะมื้อนี้นั่นนั่น เบิ่งลูกไปถ่าข่อยได้เด้อข่อยสิข่อยสิฟ้าไปหาหมู่หุ่นเชี่ยวข่อยจะพูดนั่นผู้ชายผู้ชายผู้ชายดงหมู่ข่อยน่ะข่อยสิหาเขาเจ้าเบิ่งลูกไปถ่าข่อยแน่
<laughs>
เอาลูกไปทาเนี่ยเอาลูกไปทาเนี่ย
หามึงเอ้ยนี่
มันที่ร้านมาเลยมันที่ร้านมาเลย
โอ้ยปอบแดกมึงเอ้ย
อ่านอ่านอ่านแล้ว
โอ้ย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 บัวสมบูรณ์อ่านไว้เลย
เปล่าไปยากดี
บ้าแบบ
โอ้โอกาสเปิดแล้วสิว่าเด้อ
เดี๋ยว
เออบไปหาผู้เบาเขาดิ
ยังไม่ ยังไม่กูอุ้มลูกขาไปกับพูดเอ้ย ที่ไปหาเพื่อนผู้ใส่วันนี้
สิว่าผู้เบากับบ่ว่า
ไปหาเพื่อนผู้ใส่วันนี้ ไอ้ก็โอ้ยปอบขังมึงเอ้ย มันสิว่า
อ่านมันอ่านแล้วมันอ่านแล้วอ่านอ่านแล้ว
เออ ไม่ยังนี่
วางลงศาสนา
ว่าลูกเสีย เอาดิ
เอา
ไปอาลานเลย
นี่อะไรเลย
บังศิลา
นี่แหละ
อยู่ใส่
ตายหมดแล้ว บอกไม่คือไม่
เนี่ย
แต่พอเป็นบ้าคนเนาะ
ว่าไว้ ว่าไว้คือไว้
โอ้ยแต่เรื่องตัวจานพระธรรมศิลาก็ได้โอ้ยตั้งท่า
เพิ่นอ่านแล้ว
อย่าว่าว่ากันด้วยตัวนี้ อย่าว่าว่ากันพอด้วยตัวนี้
มันเป็น signature ของพ่อ
เอาไปขอลองเอาไปขอลองไว้ละ
มันเป็น signature ของเรา
ยัน
บอกไม่คือไม่จะว่าว่าก่อนเลย
ยันพระเจ้าตามาก่อนแล้ว พระเจ้าตาแท็กเตอร์มาก่อนแล้ว มันมากทีนี้มันมากทีนี้คนเขามาคอมเมนต์นี่
ยันยัน
ยุ่ใส่ละอันย่ายสีดาเดี๋ยวนี้ตายแล้วนั่นว่า ว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวอักอัก
อ่า
หลวงตา
บอก
พระเจ้าตา
บอกไม่ทำไม ตาข้างอ่ะ
พระเจ้าเออพระเจ้าตาข้างพระเจ้าตาข้างเงา
โอ้
แฟนพันธุ์แท้
แล้วเบิ่งอยู่ได้แล้วเบิ่งอยู่ได้เนี่ย
เบิ่งแล้วเราเราเบารัดแล้ว
นะ
ตายแล้ว
จำหางอ้าปากจำหางอ้าปาก จำหางอ้าปากมันยังไม่ได้
เออ ช่วยกัน
บวง บวงส่วนเนี่ย โอ้ยปอมมึงเอ้ย อันนี้กูสิว่า ไอ้มึงว่าแง่ว่ากระป๋องพื้น อันบวงหนึ่งบวงหนึ่งกูสิว่า กูสิว่ายังละบาทนี่เอา
เบิดเลย
กูมึงถึงแม่สิว่าเลย จะว่าก่อนแหม ซ่อมก็ฟังซ่อมเนี่ยมาซ่อมไปก็ได้
จำหางอ้าปากบวง
อย่าหมางกับผักมันยังบวงมานี่แม่ หมดเลยผู้ที่ตอบ
เบิดอนาคตเลย
อนาคตเลยซื้อเสียงกูตรงข้าวนี่แหละเนาะ
โอ้
ว่าเลี้ยงบัวว่าเลี้ยงบัวกินหอดยังพอคิดแต่ว่า
เรียบร้อยแล้ว
โอ้
บัวอย่า
ว่าไปพี่น้อง
ไม่ยาก ไม่ยาก
ไม่ยากยัง
ไม่ยากใส่ลูกไผ่เอาอัน เอาปน
โอ้
เอาปนไปส่งพี่น้องที่ยี่เนี่ยก็
อืม
เห็นพี่น้องกัน ส่งเขาส่งหลังมาได้มีแต่ได้มีอย่างนั่งกินเนี่ยพ่อพ่อนะ
ถือถือเอาไปดังๆอ๋อ
ส่งปนเลยไหม
อาจารย์ไม่ขึ้นส่งเลย
ส่งไปเดี๋ยวก่อนต้องพูดไปเดี๋ยว
ส่งปน
เออ เออเออส่งว่าอันบ้วงกันสิ
อืม
โอ้
เออส่งวง
บ่เรียงบ่วง
โอ้ เอออย่างเช่นเด้ออาจารย์เคยอันนั้นไหมน่ะหน้านะมาอยู่ไหมน่ะน่ะมานานบางลางมาอยู่ไหมน่ะน่ะผมป้าบอก
อืม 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 อืม
ป้าบอกน้องเคย
จ้า
โอ้
ได้ยังก็ส่งกันกินได้ได้อย่างอย่างเงี้ยเนี่ยบ่คือกันเด้
เออ
อืม
นี่หน่อยก็ส่งหน่อยไม่ไรก็ส่งหลาย
โอ้
เออเพราะว่ามันกินน้ำกันมาโดนแล้วหน้าก็เฮ็ดจังซั่นเด้อ
ดีตัวนั้น
มือนึงได้ได้ลาบดำลาบนกขุมที่ว่าลาบหยังลาบนกเจ้านกเจ้านกขุม
พัน ลาบนก ลาบลาบนกขุม
เออ
นกขุมน้อยนกขุมดีมันนกขุมงัวเนี่ย
อืม อืม
โอ้แบ่งปันกันกิน
ได้ ได้
อืมใส่กันกล้วยหมดละไม่ไหนหลายๆเนาะ
เครื่อง น้อยๆน้อยๆได้ถ้วยนึงพอดี
อืม
ใส่บวงมา
ตักใส่บวง
อืม
อืม
นี่แหละมายังล่ะมาส่งปลาเนี่ยละ
อืม
เออ
เอ้า
ได้ลาบนกหนึ่ง
มาหน่อยนักนกขุมเนี่ยมาส่งแม่ป้าเอามาใส่บวงมาจังซั่นจังไรแม่ป้าว่า
อืม
จักถ้วยจักบวงก็มาได้เด้ออย่าวางสั่นเด้นี่ล่ะกระบวงมาได้ละ
อืม
โอ้ยน่าเอ้ยขันมาหน่อยก็กินซะข่อยบ่เอาดอก
อืม
กลับจังซี่เนี่ย
สัตว์บอกกลับเลยตัว เป็นบอกใส่ยบูอยากอยู่
จังซี่ในแม่งยากตัวกลับ ไอ้พวกยอดพวกตีอยู่ข้างทาง พัก
โอ้ใครเนี่ย
พักกลับ
ผู้ป่าวางไหน
เออ
มันบอกใส่ยบูอยาก
โอ้โห ซื้อก็ซื้อโพ ไม่ป่าไปโอ้ยซื้อก็ซื้อโพ ปากไปเลย
เอาทันที
อยู่ใส่อยู่ใส่ละซุมือนี่
ตายเลย แต่พอเป็นบ้าผุน
เอาสบอก
ตายแล้ว
ได้แล้วบ่
เออ
บอกไว้คือไม่บ่
บอกไม่คือ บอกไม่คือไม่แต่พอเป็นบ้าผุน
โอ้
ตายเมื่อแล้ว
ครับผมพี่น้องนำเสนอนะครับในมุมมองมวลนะครับทรงรอยยิ้มทรงความสุขเสียงหัวเราะมาไปพี่น้องในหัวเราะต่ออยู่กันเป็นประจำทุกวันหนึ่งทุ่มตรงพี่น้องพ่อกันตั้งช่องซุปเปอร์เน่าเบาโจทย์สักแค่แนวอยากได้โมลองหมอลำนะครับรูปแบบตลกโปกห้าแบบนี้แสดงหน้าเวทีนะครับมี ชุดการแสดงครบถ้วน
แบบหางเครื่องหางเข้า
นะครับตาแป้งท่าแป้งแต่งหน้าหางเครื่องหางเข้านักดนตรีครบทีมครับโทรศัพท์มาหาพ่อซุปเปอร์เน่าหมายเลขโทรศัพท์
ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดแปดห้าศูนย์สามเก้าสี่
ครับครับ
ตอนนั้น
ท่านั้นครับผม
ฮอดพอดีเลย
อ่า
เอามื่อนี้หมดเวลาพอดีขอท่านผู้ชมที่รักและเคารพมีความสุขความเจริญห่วงเงื่องเหลืองเหลื่อมในหน้าที่การงานเด้อลูกเต้าหลานยุคแถวตั้งเมืองนอกเกาหลีฮ่องกงไต้หวันก็ดีอังกฤษก็ดียุโรปใต้ยุโรปเหนือก็ดีเด้อนะครับส่งเงินให้พ่อแม่ใส่เด้อมื้อนี้พ่อซุปเปอร์ยาว
ผมบ่าวโจศักดิ์ใจดี
ได้เถิบครับ
อาจารย์ชัยศิลป์นามหัวถุงคำให้
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ